คนเราเพิ่งรู้จักอย่าเพิ่งตัดสินใจที่หน้าตาหรือการกระทำนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนตอนแรกที่เราเจอก็ได้นะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกกับคุณสามีกำลังช่วยกันจัดบ้านอยู่นี่ครับเพราะว่าทั้งสองคนเพิ่งจะย้ายบ้านใหม่วันนี้และพอจัดของได้สักพักหนึ่งนะครับก็มีนิติเดินเข้ามาทักทายนางเอกกับคุณสามีนะครับแล้วก็ได้อธิบายเรื่องกฎระเบียบคร่าวๆให้นางเอกกับคุณสามีได้ฟังนะครับหลังจากที่อธิบายเสร็จสับเรียบร้อยทางนิติก็เลยขอตัวไปดูแลบ้านอื่นต่อทางด้านนางเอกกับคุณสามีก็เลยได้ขอบคุณนะครับพอคุณนิติของเราเดินออกไปคุณสามีก็เลยบอกกับนางเอกของเรานะครับว่าเขาดูเป็นคนใจดีมากเลยนะครับเราโชคดีมากเลยนะที่ได้มาอยู่ที่นี่นางเอกของเราก็เอออด้วยนะครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยช่วยกันทำความสะอาดบ้านต่อพอตกมาตอนดึกนะครับนางเอกกับคุณสามีก็เตรียมตัวนอนหลับฝันดีแต่ว่าระหว่างนั้นนางเอกของเราก็อยากจะฉลองบ้านใหม่นะครับซึ่งทางคุณสามีก็ได้เห็นดีเห็นงามด้วยนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็จะซักผ้านะครับแต่ว่าเธอเองก็ต่อก๊อกไม่เป็นแล้วสักพักหนึ่งก็มีคุณนิติของเราเดินผ่านมานะครับก็เลยได้กล่าวทักทายนางเอกของเราแล้วก็ได้บอกกับนางเอกของเรานี่ครับว่าวันนี้ผมเอาตารางการทิ้งขยะมาให้นะครับแล้วนี่ก็เป็นขนมเล็กๆน้อยๆต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณคุณนิติไปนะครับจากนั้นทางด้านคุณนิติของเราก็เลยจะขอตัวไปดูแลบ้านอื่นแต่นางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าคุณนิติช่วยต่อก๊อกน้ำให้ฉันหน่อยได้ไหมพอดีฉันต่อไม่เป็นทางด้านคุณนิติก็เลยได้บอกว่าได้สิครับถ้ามีปัญหาอะไรบอกผมได้หมดเลยนะครับเพราะว่าหน้าที่ของผมก็คือดูแลลูกบ้านทุกคนนะครับนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณนะครับจากนั้นเธอเองก็เลยรีบเปิดประตูเชิญคุณนิติของเราเข้ามานะครับแล้วสักพักหนึ่งคุณนิติของเราก็ต่อก๊อกน้ำเรียบร้อยนะครับนางเอกของเราก็รู้สึกเกรงใจเธอเองก็เลยได้บอกกับคุณนิตินะครับว่าถ้าเกิดว่าไม่รีบไปไหนนั่งดื่มชาก่อนก็ดีนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณทางด้านคุณนิติของเราก็ไม่ขัดนะครับจากนั้นคุณนิติของเราก็เลยเดินเข้ามานั่งรออยู่ได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เอาชามาเสิร์ฟคุณนิติก็เลยได้บอกกับนางเอกของเรานี่ครับว่าคุกกี้ที่ผมเอามาฝากเมื่อกี้อร่อยมากเลยนะคุณลองชิมดูสินางเอกของเราก็เลยลองแกะชิมดูนะครับซึ่งรสชาติก็ถูกปากนางเอกของเราเลยนะครับเธอเองก็เลยได้ขอบคุณคุณนิติอีกครั้งหนึ่งจากนั้นคุณนิติก็เลยเชียร์ให้นางเอกของเรากินอีกชิ้นหนึ่งนะครับแต่ว่าเธอเองก็ยังไม่ได้กินนั่นเลยครับในคุกกี้มีส่วนผสมบางอย่างนั่นเองทำให้นางเอกของเราหน้ามืดนะครับทางคุณนิติของเราก็แอบอมยิ้มจากนั้นก็เลยเดินตรงเข้ามาเปิดอันติพร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาตอนเย็นนางเอกกับคุณสามีก็เตรียมตัวนอนหลับฝันดีนะครับแต่ว่าระหว่างนั้นนางเอกของเราก็ออกลูกงอแงอยู่นิดนึงคุณสามีก็เลยได้ถามว่าวันนี้คุณเป็นอะไรหรือเปล่านางเอกของเราก็ได้บอกเลยครับว่าไม่มีอะไรแต่ว่าเธอเองก็ขอเปิดอันติซึ่งในตอนแรกคุณสามีก็ปฏิเสธนะครับแต่นางเอกของเราก็ไม่ได้สนใจ นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแต่ว่าระหว่างที่ทั้งสองคนกินเวลาอยู่นี่ครับคุณนิติของเราก็แอบฟังอยู่ตลอดเวลานั่นเลยครับคุณนิติของเราแอบตั้งเครื่องดักฟังไว้ในห้องนางเอกของเรานั่นเองวันต่อมานางเอกของเราก็ทำความสะอาดบ้านอยู่นี่ครับแล้วสักพักหนึ่งคุณนิติของเราก็ได้เดินเข้ามานางเอกของเราตกกระจายเลยนะครับเธอเองก็เลยได้ถามว่าคุณเข้ามาได้ยังไงคุณนิติของเราก็เลยได้หยิบกุญแจสำรองให้นางเอกของเราดูนี่ครับจากนั้นก็เลยได้บอกกับนางเอกว่าเมื่อคืนคุณทำอะไรเนี่ยพอดีมีลูกค้าข้างล่างเขามาบอกว่าห้องคุณเนี่ยเสียงดังนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ตกกระจายอยู่นิดนึงนะครับก็เลยได้ขอโทษคุณนิติของเราไปพอเห็นนางเอกของเราขอโทษคุณนิติของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าวันหลังก็เสียงเบาหน่อยก็ดีนะครับแต่ถ้าอยากจะทำเสียงดังผมว่าเวลานี้มันเหมาะกว่านะหลังจากพูดเสร็จคุณนิติของเราก็เลยได้เปิดอันตินั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับสองวันต่อมานางเอกของเราก็เตรียมกับข้าวรอคุณสามีอยู่นี่ครับแต่ว่าทางด้านคุณสามีก็ได้โทรมาบอกว่าวันนี้คุณกินข้าวก่อนได้เลยนี่ครับพอดีที่บริษัทมีงานเลี้ยงผมเองก็ไม่ได้ตั้งตัวนางเอกของเราก็แอบนอยอยู่นิดนึงนะครับแต่เธอเองก็เข้าใจว่าคุณสามีทำงานจากนั้นก็เลยได้บอกกับคุณสามีนะครับว่าถ้างานเลี้ยงเสร็จคุณรีบกลับบ้านเลยนะคุณสามีก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้วางสายแล้วพอนางเอกของเราวางสายได้สักพักหนึ่งก็มีคนมากดออดหน้าบ้านนางเอกของเราก็เลยออกมาเปิดประตูนะครับจ้าเอเป็นคุณนิตินั่นเองทางด้านคุณนิติก็เลยได้บอกนะครับว่าวันนี้ผมทำกับข้าวเยอะนะผมก็เลยเอากับข้าวมาฝากครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณนะครับคุณนิติของเราก็เลยได้บอกว่าวันนี้สามีของคุณไปงานเลี้ยงใช่ไหมนางเอกของเราก็ตกใจอยู่นิดนึงนะครับก็เลยได้ถามว่าคุณรู้ได้ยังไงคุณนิติของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าผมอยู่หน้าประตูทุกวันทำไมผมจะไม่รู้ล่ะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งห้องข้างล่างวันนี้เขาก็ไม่อยู่เขาก็ไปงานเลี้ยงเหมือนกันนะครับนางเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคุณนิติของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าที่ผมเล่ามาก็แสดงว่าวันนี้มันเสียงดังได้ยังไงล่ะครับนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหนึ่งสัปดาห์ต่อมานะครับแอร์ที่บ้านนางเอกของเราก็เสียทางด้านคุณนิติของเราก็เลยเข้ามาซ่อมให้นี่ครับแต่ว่าก็ยังซ่อมไม่เสร็จทางด้านคุณสามีนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าผมรบกวนคุณด้วยนี่ครับผมเองก็อยากจะช่วยแต่ว่าพอดีผมมีติดงานอยู่นิดนึงนะครับทางด้านคุณนิติของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของผมนะครับเชิญคุณไปทำงานได้เลยทางด้านสามีนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณนะครับจากนั้นก็เลยได้บอกกับนางเอกว่าผมฝากดูแลเขาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเคลียร์งานต่อก่อนจากนั้นทางด้านสามีนางเอกของเราก็เลยรีบเดินออกไปนี่ครับพอคุณนิติเห็นสามีนางเอกของเราเดินออกไปก็เลยเดินตรงเข้ามาหานางเอกซึ่งครั้งนี้เป็นนางเอกของเรานะครับที่เป็นคนเปิดอันติใส่นั่นเลยครับนางเอกของเราชอบคุณนิติไปแล้วนั่นเองนั่นเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับสองวันต่อมาคุณสามีนางเอกของเราก็เลิกงานเรียบร้อยนี่ครับเปิดประตูเข้ามาตะโกนหานางเอกแต่ว่าก็ไม่ได้ยินนางเอกของเราตอบนะครับนั่นเลยครับนางเอกของเราไปอยู่บ้านคุณนิติของเรานั่นเองแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ